สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นภาพนะครับ ก่อนจะขึ้นคลิปวิดีโออันนี้นะครับ ก็ถ้าที่เห็นเนี่ยก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ ถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กในปี 2024 นะผมบอกว่าเบรกไว้ก่อน นะครับ ถ้าคุณยังไม่เห็นคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก Acer Nitro 5 นะครับ ที่เป็นรุ่นของปีเก่านะครับ ของปี 2023 นะครับ นู่นเลยที่ยังมีขายอยู่ แต่ 2024 เนี่ยบอกเลยว่าไปปลาย 2023 ก็ไม่มีขายแล้ว 2024 ก็ไม่เจอเลยนะครับ แต่ผมว่าไปเจอด้วยความบังเอิญนะครับ ไปร้านคอมแถวบ้าน เขาขายอยู่แค่ 22,900 บาท คือมันถูกมากๆกับ i5 Gen 12 นะครับ i5 12500H นะครับ แล้วการ์ดจอเป็น 3050 Ti บอกเลยว่ามันก็แรงในระดับว่าปรับสุด นะครับ เล่นได้เกือบทุกเกมอ่ะพูดง่ายนะครับ คือปรับสุดแบบ Full HD นะ ปรับสุดแบบ Full HD 60 frame rate เล่นได้ทุกเกมแน่นอน นะครับ ผมก็ลองมาหลายเกมนะครับ คือเขาก็บอกว่า ยังมีขายอยู่นะ อีกประมาณ 2-3 เครื่อง นะครับ ผมก็ทำคลิปรีวิวให้พี่เขาหน่อย เพราะว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันสนิทกันนะครับ แล้วก็ ช่วยเหลือกันมานานนะครับ แล้วก็ผมก็คลุกคลีอยู่ที่ร้านเขาบ่อยนะครับ ก็ขายอยู่แค่นี้ยังถูกมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับปีใหม่ๆเนี่ย ผมว่าปีเก่าๆอาจจะแรงพอๆกันนะครับ แต่ราคาถูกกว่า หรือว่าใครต้องการแรงแค่นี้แหละ แต่ราคาไม่ต้องถึง 30,000 นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ลองติดต่อไปที่ ร้านพี่เขาได้นะครับ เดี๋ยวผม ทำรูปกราฟิกให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนถ่ายคลิปนะครับ โดยเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกก็ครับน่าเป็นสเปค i5 Gen 12 นะ i5 1250H นะครับ 3050 Ti นะครับ โดยที่มีด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเครื่องเนี่ย ชาร์จแบตอยู่ด้านหลัง HDMI Type C เป็น Thunderbolt 4 อยู่ด้านหลัง คือมันดีตรงนี้แหละครับ ไม่ต้องอยู่ด้านข้างนี้ หรือไม่ต้องอยู่ข้างนี้ อยู่ข้างหลังไปเลย HDMI ก็ต่อข้างหลังข้างหลังข้างหลังเลย เพราะปกติอ่ะเราจะใช้ Thunderbolt 4 อยู่แล้ว นะ สมัยนี้นะ แล้ว Thunderbolt 4 อันเนี้ย คือถ้าเราใช้อะแดปเตอร์ 65 วัตต์ สามารถชาร์จ แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผ่านอะแดปเตอร์ 65 วัตต์ได้ด้วย โคตรดีเลยนะครับ คือแบบ 22,900 แม่งครบ รับประกันพี่เขาให้ 3 ปีด้วย ผมขายเนี่ยไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรนะ ผมบอกก่อน นะครับ ขายเพราะว่าเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันดีนะครับ ก็อยาก ให้เพื่อนๆลองดูนะครับ นี่ข้างๆก็ USB LAN แล้วก็หูฟัง นะข้างๆนี้ก็จะเป็น USB 2 ช่อง อ่ะ ไหน2ช่อง โดยที่เครื่องนี้ข้อดีเครื่องนี้ก็คือ เป็น M.2 Support 2 ช่อง ถ้าจำไม่ผิดนะ ใส่ได้2ช่อง แล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาได้อีกช่องหนึ่ง เท่ากับว่าใส่ฮาร์ดดิสก์ได้3ช่องเลย คือเนี่ยสุดเลย นะครับ ถ้าเป็น ตัว Nitro รุ่นใหม่ 2024 ที่ผมเห็นนะถ้าราคาพอๆกันนะจะใส่ M.2 ได้ 2 ช่อง นะครับ แต่ฮาร์ดดิสก์อะใส่ได้แค่ ไม่รองรับฮาร์ดดิสก์ธรรมดา แบบจานหมุนนะครับ ไม่รองรับฮาร์ดดิสก์2.5 พูดง่ายๆนะครับ คือตัวเนี้ยแรง เล่นเกม stream โอเคแบบจบทำงานได้ทุกอย่างทุกโปรแกรม นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า 2024 อยากจะลองใช้โน้ตบุ๊กตัวรุ่นเก่าดูไหมนะครับ ร้านพี่เขาจะมีขายก็ลองเข้าไปทักดูได้นะครับ บอกว่ามาจากผมก็ได้นะครับ ชื่อแบงค์นะครับ ผมชื่อแบงค์นะครับ มาจากระยอง บอกพี่เขาว่ามาจากผมเขาอาจจะ ลดให้อีก100-200ก็ได้นะครับเราประกัน 3 ปีด้วยนะ ผมไปดูอันเก่าๆนะเขาประกันแค่ 2 ปีเอง แต่พี่เขาประกัน 3 ปี โคตรดีเลยนะครับ